อีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ จะไม่ได้ใช่ไหมทำไว้เองแล้วก็ลืมนี่เราทำไว้เองนะครูไม่ได้บอกนะ แล้วก็ลืมอีกอันหนึ่งตรงนี้ด้วย จืดจางกันไปไม่ทันพบหน้า
เออนี้ลืมไปเลย
ลืมได้ไง นี่ตัวเองก็ทำไว้เองก็ลืมอีก เพราะส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยแล้วก็โน้ตก็ต้องเปลี่ยนด้วยถูกปะครับถึงคาใจกันในจิตเธอลืมกันไหมจิตเธอลืมกันไม่ทันพูดคำลาจืดจางกันไป ไม่ทันพบหน้า เนี่ยลืม2 จุดเลย
ทวนเยอะๆลูก
ทวนเยอะๆกังวลกับเรื่องอะไรอ่ะทำไมลืมตรงนี้ถ้า
ครับ ถ้าไม่ค่อยครับกังวลเรื่องอารมณ์เพลงแบบไม่เข้าใจ
อารมณ์ อ๋ออารมณ์ ไม่เข้าใจว่า
ไม่เข้าใจอารมณ์
ไม่เข้าใจอารมณ์ คุย acting ตรงที่เปลี่ยนวิธีร้องจะเหนื่อยไม่ทันพบหน้าอันนี้ดีแต่จืดจางกันไปไม่ทันพบหน้าเอา3โน้ตมาให้ได้ลูก
หน้า
นี่ไม่มีเลย
ข้างบนอ่ะ
พบหน้า หน้า
ใช่เนอร์อันนั้นมันเนอร์หน้า
พบหน้า
แล้วก็อันที่สอง ไม่ทัน
ไม่ทันพบหน้า
อันนี้ได้
ได้
ได้ครับ
สุดท้าย ที่ต้องการ
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่
จะเดินไปไหน
จะเดินไปไหนนักหนาเนี่ย
จะล็อกขาไว้แล้วอ่ะ
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำโอ้ย
เอ้ย
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ
เอ่ยยังไม่ตรงอ่ะ
เอ่ยคำลา
พอถอดปรับมันเดินต่อเลย
อีกครั้งเอ่ย
เดิน
มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ เอาใจไหนดีครับ
ได้ใจไหนก็ได้
นั่นแหละ เจ็บคอ
เปล่าครับ
เห็นจับ
ใจ ได้
ใจ
ไปทวนมันให้ดีๆนะ
ครับ
หนึ่งคือไปทวนตรงที่ตัวเองทำเอาไว้ว่าอะไรบ้างเก็บรายละเอียดนะคะแล้ว
ถูก
ครับ
ก็อารมณ์
สองอย่างนะ
ที่ถ้ายังงงอารมณ์ก็ต้องปรึกษาครูเยอะๆว่ายังไงดี ยังไงมันจะอ้อนวอนยังไงมันถึงจะน่าสงสารเห็นใจลูก ต้องให้คนฟังแล้วเขาเห็นใจเราอ่ะ เพราะเราเป็นคนถูกทิ้งอ่ะ จี๊ด มันจี๊ดนะลูกมันจี๊ด
มันจี๊ดเลยมันจี๊ด อายกูแล้ว เฮ้ย
หมดแล้ว
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
ไปทวนไป
ไปทวนรายละเอียดของตัวเองมาไป
เผื่อมีเวลาไป
ต้นครับ
เอ่ยคำลา คำที่มันขาดใจ
ตกลงต้องทำยังไงอ่ะครู
มันจี๊ด ฮะ
ตอนเต้นเอาทำหน้าไง
เอาเลือกสิเลือกเขาให้เลือกนี่ เมื่อคืนอะ
คอยเลือกใช่ไหม
หลั่นล้ากันครูอย่างนั้นนะ
มาลาลาเหรอ
เราอาจจะเข้า
แต่ไม่หลั่นล้ามากขนาดนี้ก็แบบ
อาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
พังโดยไม่มีคนอื่นก็แค่ต้องการจะพูดคำลาเป็นคำที่ยังค้างคาใจความรู้สึกที่ดีมันยังถูก memory เอาไว้อยู่ข้างในแต่ว่าในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่ามันสายเกินไปและไอ้คนหน้าเดียวอย่างฉันแน่นอนว่ามันก็คงจะต้อง เสียใจ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ่อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มีคนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี ผู้อื่น ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ ต้นซ้อมไหม
ไม่ ซ้อมเต้นอย่างเดียว
Kacha ก่อนมาได้ยัง
ฮะ อะไรครับ
ดูให้อีก จำได้ไหมพี่ที่พี่โอมพูดว่าอะไรอ่ะ
ให้มันแข็งแรงกว่านี้ครับ
ให้แข็งแรงกว่านี้ มันจะบวกถึงเรื่องของเสียงและท่าเต้นด้วยไหม
น่าจะใช่เลยครับ
แล้วเห็นครูเตยบอกว่าให้ drop ลงหมายความว่าไง
ให้ท่ามันเบาลงไม่ได้ชกแรงครับ มัน
แล้วท่าอื่นนะลูก
ถ้าอื่นมันมีหนักเบาตามคำอย่างเช่น ปกติตอนแรกมันจะเป็นฝึกมันแรงไป
แล้วก็